ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีชุมทางศรีราชาก่อนลงจากขบวนรถ โปรดตรวจสอบดูสิ่งของและสัมภาระของท่าน ลงจากชานชาลาที่ 1เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283
ดูดิ ขึ้นเหมือน 90 องศา โอ้ย อ๋อ มีคนขับรถขึ้นมาด้วย
สวัสดีครับพี่โจ้และปอนแห่งช่อง Thee-Thailand นะครับเราพาชมเราพาไป ช่วงต้นปีใหม่นี้นะครับ 2518 นะฮะเราก็จะพาทุกคนมา ไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลกันนะครับ ที่สถานที่แห่งนี้นะครับ สำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับ อยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้นะครับ มีจุดที่น่าสนใจก็คือจะมีองค์พระประธานที่เราเห็นอยู่เบื้องหน้านะครับ องค์ใหญ่มากนะฮะอยู่ด้านบนนะฮะแล้วก็ยังมีองค์พญานาคครับรวมถึง หัวใจนาคราชด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยครับ ครับบริเวณ ที่ใกล้ๆทางเข้าด้านซ้ายมือครับ จะเป็นสวนพักผ่อนนะครับสวยงามมากเลยครับ มีน้ำตกนะครับ นั่งเล่นกันได้นะครับ บริเวณมุมนี้ เราจะพาชมด้านในนะครับ สวยงามมากเลยครับผม จะเข้าด้านนี้ก็ได้นะฮะ อีกด้านหนึ่งนะฮะ ตอนนี้ก็จะมีขายอาหารด้วยนะครับ เป็นอาหารว่างนะครับ
เพื่อไหว้พระพุทธขอความหลวงพ่อทันใจกันนะ
ส่วน ด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นการไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ
สาธุสองโล ถ้าทางเข้าไป
เรามีการทำสังฆทานด้วยนะ
ท่านใดจะได้เงินได้นะครับ ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระปิดทองฝังลูกขอพรอุปคุตนะพอเราตั้งมาบูชาได้เลย
บูชาพระราหูนะครับ การสั่งสมบุญนำความสุขมาให้นะครับ
ระบุตั้งวัดมาได้เลยนะ 100รับเหรียญได้ดี ดอกไม้
สวยงามมากเลยครับ นี้สามารถมาเขียนแผ่นกระเบื้องได้นะครับตามกำลังศรัทธานะครับ กระเบื้องมุงหลังคานะครับวิหารหลวงพ่อทันใจนะครับ แผ่นละ50นะครับผม
ดอกไม้ได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะ
ถวายพระไตรนะครับ จีวรชุดละ100 บาทครับ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
มาตรงนี้กันได้นะครับ
ไหว้พระพุทธขอพรหลวงพ่อทันใจ กระทงดอกบัวขอพร
เป็นตู้บริจาคสังฆทานชุดละ100 บาท มันตะเกียงนะครับผม เติมตาม ประจำวันเกิดของเรานะครับ
ดอกไม้ธูปเทียน
หลวงพ่อทันใจนะครับสามารถมาขอพรกันได้นะครับใครที่มาที่สำนักสงฆ์แห่งนี้นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นป้ายขอเชิญร่วมสร้างมหากุศลนะครับเป็นเจ้าภาพสร้างหลังคานะครับ หรือว่าบริจาคตามกำลังศรัทธานะครับผม อันนี้จะเป็นกองละ500 บาทต่อชุดนะครับดอกไม้ธูปเทียนนะครับไหว้หลวงพ่อทันใจนะครับ แล้วก็ จะเป็น กระทงประจำวันเกิดนะฮะสำหรับไหว้พระอุปคุตนะครับ ร่วมบุญกองทุนสร้างวัด100 บาทแล้วก็รับเหรียญพระอุปคุตไปเลย ตอนนี้คุณบางกำลังจะซื้อดอกไม้ธูปเทียนทำบุญนะครับผมไหว้หลวงพ่อทันใจก่อน คนเยอะมากเลยครับผม เราจะไปไหว้หลวงพ่อทันใจกันนะครับ
ย้ายเขารองเท้า
หรือว่าเหรียญพญานาคราชรุ่นแรกที่วัดเก็บไว้บูชากันเชิญเจริญศรัทธา ตลอดปีใหม่นะ
คุณบอลจะเกิดวันจันทร์นะครับผม
ก็บุญกันได้นะ ดอกไม้ไหว้ในอาคารนี้นะไหว้ในศาลานี้นะ
วันอังคารนะครับผม
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระพุทธดอกโพขอพรพระอุปคุตกองบุญสร้างวัดของบุญได้นะครับ
การประจำวันเกิดนะครับ
มาเป็นเจ้าภาพร่วมกันได้หนึ่งกองบุญ100
ไหว้พระอุปคุตนะครับผม
บาทสร้างวัดรับเหรียญพระอุปคุตหรือว่าเหรียญพญานาคราชรุ่นแรกที่วัดเก็บไว้บูชากัน ดอกไม้ธูปเทียนที่กองอำนวยการด้านนี้นะครับบูชาดอกไม้แล้วจุดธูปไหว้พระปิดทอง
ครับ
ขอพรองค์หลวงพ่อทันใจกันนะ
อุปคุตปราบพญามารนะครับ
กระทงดอกบัวขอพรพระอุปคุตหรือตามวันเกิดหยิบไปได้เลยนะครับดอกไม้ธูปเทียนตามศรัทธาได้เลย
สามารถมาร่วมบุญ ลอยเทียนประจำวันเกิดกันได้ สวยงามมากเลยครับ
ดอกไม้ธูปเทียนไหว้พระปิดทอง
ครับรอบๆก่อนทางขึ้นไปนะครับก็จะมีปลา คราฟตัวใหญ่ๆ ครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็มีอาหารปลาด้วยนะครับใครจะให้อาหารปลาชุดละ20นะครับผมจะเดินขึ้นไปกันด้านบนนะครับเดี๋ยวคุณปอนเขาจะตามมานะ จะมีองค์พญานาคครับผม
ดอกไม้
ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ
ธูปเทียนไหว้พระพุทธขอพรหลวงพ่อทันใจ ช่วงต่อแถวหลังบันไดนะเวลา
ดอกไม้ไหว้ พระขอพรพระพุทธลีลานาคบารมีนะครับ
ขอพรกันเสร็จแล้วนะก็จะได้ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะครับได้รูปสวยๆกันทุกๆคน
เราจะมาไหว้ องค์พระประธานที่อยู่ด้านบน สำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับผมพระพุทธลีลานะครับบารมี ส่วนดอกไม้เราก็มาแขวนไว้นะครับ ที่มุมใดก็ได้นะครับเลือกแขวนได้นะครับ
ตอนนี้ก็
ครับ
เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ
อ๋อฮะ
เมื่อกี้เราได้ไหว้ พระพุทธลีลาแล้วนะครับผม
ได้ครับ
นี่ครับด้านนี้ก็จะมี น้ำตก
อ๋อครับผม
ตัวนี้ก็จะนี่สวยมากครับโจ้
วัดเป็นวิว อ๋อใช่ฮะอยู่บนเขานะฮะแล้วก็มีวิวชมวิว
ใช่ ก็ลมเย็น
ใจกลางเมือง
พัดสบายเลยครับ
ใช่ฮะ ศรีราชานะครับใจกลางเมือง
โห สวยมากเลยครับโจ้
ใช่ครับ นั่นอะไรครับคุณบอลเกาะอะไร
อันนั้นเกาะลอยครับ
เกาะลอยเหรอ
ที่อยู่ตรงกลางนั้นน่ะ
อ๋อ
เกาะลอย
ครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ ทางบ้านได้ชมกันนะครับ
ลมพัดเย็น
เดี๋ยวเรามาชมกันใกล้ๆนะครับพระพุทธลีลานาคบารมี องค์พระประธาน องค์ใหญ่ที่สุดที่อยู่บนยอดเขาของ สำนักสงฆ์เขาพระครูนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ เรามาชมความงดงามโดยรอบนะครับ บริเวณโดยรอบของ องค์พระประธาน ที่เป็น สีเขียวนี้จะเป็น นาคนะครับล้อมรอบเลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากเลยครับผม ครับเรามาชมบรรยากาศ ริม รั้วนะครับ สวยงามมากเลยครับผม ครับที่มองไกลๆนั้นฮะ ที่เราได้บอกไปนะจะเป็นเกาะลอยนะครับ ครับบริเวณนี้นะครับก็ ดอกไม้นี่สามารถไหว้ได้ทั้ง พระพุทธลีลานาคบารมีแล้วก็ พญานาคราชแล้วก็มณีนาคราชนะครับ ต่อแถวกันยาวเลยครับ ถ้าใครจะมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ เก็บไว้เป็นที่ระลึกแล้วก็ขอพรเพื่อเสริมสิริมงคล มาบริเวณตรงนี้ได้เลยครับ เป็นจุดหนึ่งนะฮะที่คนนิยมมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับ ครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับเราก็จะไปถ่ายรูปกับแบบเขาบ้างนะฮะ ก็คือใช้ เอาขึ้นไปบนบันไดนะครับก็ แต่ตรงมณีนาคาที่เป็นลูกแก้วนะครับผม แล้วก็ใช้มือลูบแล้วก็อธิษฐานขอพรนะฮะ ตรงมณีนาคานะครับ ซึ่งเป็นลูกแก้วนั้นมีความกว้างประมาณ 40 เซนติเมตรนะฮะ แล้วก็ถ้ามองใกล้ๆนะจะเป็น เมืองของศรีราชาจะเป็นหัวกลับด้านนะครับ สวยงามมากเลยครับ ครับสำหรับที่วันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ที่นี่ก็คือสำนักสงฆ์ เขาพระครูครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ถ้ามีเวลาว่างนะครับ หาโอกาสดีๆนะครับ มาเที่ยวชมและกราบไหว้พระที่อยู่บนยอดเขานะครับ รวมถึง หัวใจ นาคราชครับ หรือว่ามณีนาคราชนะครับ ซึ่งอยู่บนเขาแห่งนี้นะครับ ที่นี่ก็ยังเป็นสถานปฏิบัติธรรมด้วยนะครับ ถ้าใคร ชอบในการปฏิบัติธรรม หรือว่าสนใจปฏิบัติธรรม สามารถติดต่อที่วัดนี้ได้เลยครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Thee-Thailand กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สามารถมาจับจองพื้นที่นั่งได้นะครับ มุมสวยๆเยอะเลยครับ ว่าจะเป็นมองไปทางด้านขวาหรือว่าจะเป็นด้านซ้าย นี่คือใจกลางเมืองของศรีราชานะครับ ส่วนบริเวณที่เราเห็นตรงไกลๆนู่นนะครับเดี๋ยวฟ้าจะเป็นเกาะลอยนะครับ นะครับคือเกาะลอย มันเหมือนน้ำนิ่งๆนะครับเหมือนภาพนิ่งจริงๆเป็นเกาะลอยนะ